สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน ซอยเทศบาล สิบสาม นะคะคลอง สิบ กม แปด อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ตามมาชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างแปลงที่เรายืนอยู่นี้นี่แปลงหมายเลขสามสิบเก้านะคะกับสี่สิบเชื่อมกันนะคะ แต่ว่าแปลงที่ตุ๊กจะพาไปอัปเดตด้านหลังนะคะ ก็คือแปลงโน้นนะคะ แปลง เอส พี สาม กับ เอส พี สี่ ซึ่งต่อกันนะคะ เนื้อที่รวมกันก็อยู่ที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ มาดูท้ายแปลงนะคะว่าบรรจบถึงตรงไหนนะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็โปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ เราพามาอัปเดตบรรยากาศที่ดินนะคะ นี่ท้ายแปลงนะคะเห็นไหมคะ อยู่ติดกับสวนปาล์มเลย อันนี้เรายังอยู่ช่วงแปลงหมายเลขสี่สิบอยู่ค่ะ นี่คือช่วงจุดเริ่มต้นของแปลง เอส พี สาม กับ เอส พี สี่ นะคะ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือช่วงท้ายแปลงนะคะ เนี่ย ยาวไปจนถึงนู่นเลย ก็จะเป็น อ่า บึงบัวนะคะ ถ้าปรับถมก็จะสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นบ้านกลาง ก็มีบรรยากาศสวนปาล์มแบบนี้เลยค่ะร่มรื่นมากๆ ซึ่งที่ดินโซนนี้นะคะ อันนี้เรายืนอยู่ถือว่า ช่วงกลางๆซอยของซอยเทศบาล สิบสาม นะคะ หรือซอยแม่บุญสืบนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศดีค่ะ พอดีว่าตุ๊กมาถึงฝนก็ปลอยลงมาเลยนะคะ แต่ก็ให้ให้ดูบรรยากาศว่าสไตล์บ้านสวนจริงๆ มันก็จะชุ่มฉ่ำร่มรื่นประมาณนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ